สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการทำคลิปอาหารแกงรัญจวนนะครับหรือแกงน้ำพริกกะปินั่นเองนะครับซึ่งมีวิธีการและส่วนผสมดังนี้ครับ สำหรับวัตถุดิบในการทำนะครับก็จะมีสันคอหมูตะไคร้ซอยข่าซอยโหระพาใบมะกรูดหอมแดงซอยกระเทียมไทยซอย พริกขี้หนูนะครับน้ำต้มกระดูกน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำพริกกะปิครับสำหรับน้ำพริกกะปินะครับก็จะประกอบไปด้วยกุ้งแห้งป่นกะปิเผากระเทียมไทยพริกขี้หนูสวนมะม่วงสับมะเขือพวงน้ำปลาน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ ในขั้นตอนการทำนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะตำน้ำพริกกะปินะครับโดยการใช้กระเทียมเนี่ยโขลกก่อนนะครับพอแตกนะครับ หลังจากนั้นก็จะใส่กะปิลงไปแล้วก็โขลกครับ ใส่พริกขี้หนูลงไปใส่มะเขือพวงลงไปครับ แล้วก็ใส่มะม่วงซอยลงไปครับ โขลกให้เข้ากันดีนะครับ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่กุ้งแห้งป่นลงไปครับ อันนี้ก็พยายามโขลกให้เข้ากันนะครับ เพราะวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยก็อาจจะมีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กบ้างนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ มันก็จะเริ่มเหลวๆขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปรุงรสชาติโดยใช้น้ำปลาและน้ำมะนาวครับ จากนั้นก็ตักใส่จานนะครับพักไว้ก่อนนะครับหลังจากนี้เราก็จะมาเตรียมตัวในการทำน้ำ แกงรัญจวนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็ ตั้งกระทะหรือตั้งหม้อนะครับให้น้ำเดือดนะครับโดยใช้น้ำข้าวต้มกระดูกเนี่ยในการต้มแล้วก็ใส่สันคอหมูลงไปต้มครับ ก็ต้มไปสักระยะหนึ่งให้หมูมันนุ่มนะครับให้มันสุกนะครับ โดยการใช้ไฟอ่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันกระจายมากนะครับหรือว่าไม่ให้มีฟอง พวกฟองโปรตีนที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ นะครับพอหมูของเราเริ่มสุกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ ตัวน้ำพริกกะปิที่เราทำไว้แล้วเนี่ยลงไปครับ พอสักพักหนึ่งก็ค่อยหมั่นคนนิดนึงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใส่เครื่องต่างๆลงไป พยายามอย่าใช้ไฟแรงมากครับไม่เดี๋ยวน้ำจะขุ่นนะครับก็จะใส่ตะไคร้ซอยข่าอ่อนซอยกระเทียมไทยซอยลงไปครับ ก็รอนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่หอมแดงซอยลงไปใส่พริกขี้หนูทุบลงไปครับ จากนั้นก็ฉีกใบมะกรูดนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่ใบโหระพาลงไปครับ พยายามคนให้โหระพาเนี่ยจมใต้น้ำนะครับไม่เดี๋ยวจะสีไม่สวยครับ ในส่วนนี้เราก็ใช้น้ำล้างครกนะครับทำให้แบบว่าใช้ให้คุ้มค่าที่สุดเลยครับ ครับสำหรับแกงรัญจวนนะครับก็เป็นแกงที่มีรสชาติออกหวานนะครับแล้วก็อาจจะมีเผ็ดมีเค็มนะครับตามลักษณะของน้ำพริกกะปิครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรที่ใส่ลงไปด้วยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ที่กำลังเข้าสู่หน้าฝนนะก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าจะได้ช่วยทำให้ไม่เป็นหวัดนะครับ พยายามคนให้ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันสุกเข้ากันดีนะครับแล้วก็ให้มันได้รับความร้อนทั้งหมดนะครับผักบางทีถ้ามันไม่สะอาดมันจะได้ป้องกันสารพิษหรือว่าสิ่งตกค้างที่ตกมากับผักครับหลังจากนั้นเราก็ปรุงโดยใช้น้ำปลาและน้ำมะนาวครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับแกงรัญจวนนะครับเป็นแกงไทยชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมของน้ำพริกกะปินะครับสามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับบางทีเนี่ย เวลาเราตำน้ำพริกกะปิเหลือๆแล้วที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็สามารถ นำเอามาทำเป็นแกงรัญจวนได้ครับ